อีกหนึ่งเรื่องราวคุณผู้ชมค่ะมาทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะคะเพราะว่ามีบางกลุ่มบางท่านอาจจะเข้าใจเรื่องนี้ผิดกันนะคะเกี่ยวกับการให้สัญชาติกลุ่มชาติพันธุ์นั่นเองค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของมหาดไทยค่ะก็ได้ยืนยันนะคะว่าการให้สัญชาติกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ให้ใช่ไม่ใช่การให้สัญชาติแรงงานต่างด้าวมาแย่งสิทธิ์คนไทยค่ะจากครม.นะคะเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะที่กำหนดหลักเกณฑ์นะคะเร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาติและการสั่งให้คนที่เกิดในราชอาณาจักรไทยและไม่ได้รับสัญชาติไทยโดยมีบิดาและมารดาเป็นต่างด้าวได้รับสัญชาติไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาทำให้มีคนจำนวนมากค่ะเข้าใจผิดนะคะว่าเป็นการให้สัญชาติไทยแก่คนต่างด้าวหรือผู้ที่หนีภัยการสู้รบเข้ามาล่าสุดค่ะทางด้านของนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านก็ได้ออกมายืนยันค่ะว่าการให้สัญชาติดังกล่าวมีการกำหนดเป้าหมายเอาไว้อย่างชัดเจนนั่นก็คือชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยมาเป็นระยะเวลานานและได้รับการจัดทำทะเบียนประวัติและก็มีฐานข้อมูลอยู่ในข้อมูลทะเบียนราษฎร์เอาไว้แล้วซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะไม่ได้เป็นต่างด้าวหน้าใหม่แต่พวกเขาคือผู้ที่อยู่ในสังคมไทยมานานหลายครอบครัวนะคะอยู่กันมาจากรุ่นสู่รุ่นโดยไม่มีสถานะทางกฎหมายที่แน่นอนการให้สัญชาติดังกล่าวค่ะจึงจะช่วยเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่อาศัยในประเทศเดียวกันให้เป็นธรรมมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และการมีสถานะที่ชัดเจนและยังช่วยลดปัญหาสังคมในระยะยาวอีกด้วยค่ะ